กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเจมส์หิตติล้อโปรสล็อตและสวัสดีพี่ๆทุกคนสุขเจ้านะครับรวมถึงเพื่อนทั่วทุกภาคของประเทศไทยเอเจมมาแล้วจ้านะอ่ะเล่าถึงเรื่องว่าเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห เรียกได้ว่า <laughs> หวานฉ่ำ <laughs> ทบต้นทบดอกไปดิเออ เจอแล้วไงเรานะพี่เขาใจดี นะครับอืม โอ้ นะ ต้องบอกว่าเนี่ยอืกินข้าวจริงๆเนี่ยเกือบจะหลับไปแล้วนะเกือบจะหลับแล้ว <laughs> หนังท้องตึงหนังตาหย่อนโอ้โหแต่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าอากาศนี่ร้อนเหลือเกินนะพี่ๆจ๋า ร้อนแบบอืพอร้อนๆแล้วมาเข้าห้องแอร์เย็นๆเนี่ยมันรู้สึกว่า มันเหมือนจะไม่สบายอะเหมือนจะเป็นไข้แดดอะอันนี้มันหน้าฝนหรือหน้าอะไรกันแน่วะ <laughs> ประเทศไทยนี่สุดจัดจริงๆนะครับ อ่ะอีกหนึ่งเกมนะครับที่พี่ๆขอทางหลังไมค์มาครับผมเกม Lucky Neko หรือน้องแมวก็ไอ้เจมก็ บอกเลยว่าเดี๋ยวจะทยอยทยอยจัดให้นะมีอีกมีอีกประมาณ สองสาม เกมมั้งที่พี่ๆหลายคนก็ขอมาเหมือนกันนะครับแล้วแต่ละคนที่ขอมาก็คือไม่ซ้ำเกมกันเลยเอากูจะเอายังไงดีเนี่ย <laughs> เออนะครับวันนี้ขอมาที่ Lucky Neko จ้าน้องแมวต้องมาแล้วบ้างจังหวะนี้นะครับวันนี้ไอ้เจมเหลือทุนอ่าติดบัญชีไว้ที่ประมาณห้าร้อยบาทนะวันนี้เน้นทุนไม่เยอะอืม เอาเป็นว่าก็คือว่าเหมือนเตรียมใจอ่ะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่า มันยังไงดีถ้าเกิดว่ามันไม่บวกอ่ะ นะ ถ้าเกิดว่ามันไม่บวกไอ้เจมก็คือก็คือยอมนะแต่ยอมได้คือในห้าร้อยนี้นะอันนี้ขอออกตัวก่อนเลยแต่ว่าไม่รู้หรอกว่าจะได้หรือเสียนะเออนะครับ ว่าจะบวกก็คงน่าจะดีหมดเลยนะอืม มาทุนน้อยใช้สอยประหยัดครับมีแค่ไหนก็เล่นแค่นั้นแหละไป เมื่อวานเนี่ยเฉลยนะครับเฉลยกิจกรรมเลขท้ายสองตัว นะแล้วก็ต้องบอกว่ามีพี่ๆหลายคนเหลือเกินครับพอไปเช็คดูดีคือลอกการบ้านมาหมด แปดสองกับแปดสามมาแต่ไหนจะพี่จ๋านี่บวกเลขผิดกันใช่ไหม <laughs> โอ้โหพี่กันโคตรเยอะแล้วแบบคนถูกติดเดียวนะ เมื่อวานนี้คนถูกนิดเดียวครับแล้วก็คนที่ถูกเนี่ยก็ต้องบอกว่า ก็ขอบคุณนะครับที่ทุกท่านเคารพกติกาที่เราตั้งร่วมมาเนาะเห็นดีเห็นชอบร่วมกันว่าใครที่ได้จากกิจกรรมหนึ่งแล้วอีกกิจกรรมหนึ่งจะไม่ได้ก็คือจะไม่ได้สองครั้งติดต่อกันเข้าใจใช่ไหมต้องได้เว้นกิจกรรมฮะเพราะอะไรเอเจมถึงทำอย่างนี้พูดก่อนนะครับจะได้ไม่ไม่ไม่โกรธเคืองกันนะเข้าใจตรงกันนะเพื่อจะให้รางวัลมันกระจายไปกับเพื่อนๆทุกคน นะครับอยากให้กระจายไม่ใช่แบบเออรางวัลแบบ ไปกองอยู่แค่ไม่กี่คนอย่างเงี้ยนะครับก็เห็นใจเพื่อนทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมใครๆก็อยากได้เงินทั้งนั้นแหละพูดก็พูดนะไอ้เจมก็อยากได้เหมือนกัน นะครับก็ เป็นกติกาที่เป็นมติเอกฉันท์เนาะก็เลยนำมาใช้ตรงนี้แหละไอ้เจมว่าดีด้วยซ้ำนะโอเคไหมเพราะอะไรครับกิจกรรมไอ้เจมไม่ได้จัดแค่ สองสาม ทีไม่ได้จัดแค่อาทิตย์เดียวไอ้เจมจะมีกิจกรรมให้พี่ๆเล่นตลอดครับต้องบอกอย่างเงี้ยไอ้เจมจะมีกิจกรรมให้พี่ได้ร่วมสนุกได้เล่นกันตลอดและรุ้นรางวัลกันตลอดอย่างนี้ <coughs> ยิ่งในช่อง YouTube ไอ้เจมถ้าเกิดว่า <coughs> มันถึงอื้อหือคันคอแล้วทีเนี้ย มันถึงตามกฎของแอปแดงเนี่ยกฎของ YouTube ที่เขา เขาเรียกอะไรที่มันมันมันถึงตามที่เขากำหนดฮะมันก็จะเปิดรับโฆษณาได้ใช่ไหมอย่างที่เราทราบกันนั่นแหละเจมจะเอารายได้ส่วนตรงนั้นแหละมาแบ่งจัดกิจกรรมแจกพี่ๆนี่แหละครับไม่ใช่ใครอื่นใดหรอกนะถ้าพี่ๆช่วยเจมเจมช่วยพี่ๆเหมือนกันครับนะไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันโอ้ย นี่ไง scatter มาสองตัวแล้วว่าไงจะไม่จะอ้าวจะมีสิทธิ์ไหม scatter มาสี่ตัวนะอืมเกมแมวไม่เล่นนานเอาสวยนะแต่นอกดอกนี้นี่ไง bet สามบาทแตกไปห้าสี่แล้วโอ้โหสวยนะดอกนี้ถือว่าแตกใหญ่นะครับ bet แค่สามบาทเนี่ยแตกไปห้าสิบกว่าบาทนี่เอาเรื่องนะบอกเลยนะ เออ มาเดี๋ยวขึ้น bet ห้าดีกว่าไม่เป็นการเสียเวลาครับผมพี่ๆนะ โอ้ย auto ไปเลยดีกว่าถือว่าล้างหน้ากระดานมาหลายไม้แล้วเกินสิบไม้แล้วด้วยซ้ำนะ ไปฮะจะได้นั่งคุยกับพี่ๆแบบลื่นๆหน่อยนะครับ เกมแมวเนี่ยเล่นล่าสุดครั้งไหนวะเนี่ย จำไม่ได้ <laughs> นานเหมือนกันนะ เออ Lucky Neko ครับไม่ได้ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะแต่ว่ามีพี่ขอมานะหลังไมค์ว่า แอดเจมไปเกมแมวให้ดูหน่อยอืมอันนี้ไม่ได้ล้างแค้นให้นะก็คือว่า ไปเล่นให้ดูหน่อย <laughs> ไอ้เจมก็เลยบอกว่าอันนี้ไม่รับประกันนะว่ามันจะบวกไหม นะครับก็ตามสภาพครับแบบไหนแบบนั้นแหละนำเสนอ ตรงไปตรงมานะพี่ๆอืม ได้ก็คือได้อย่างที่เห็นเสียก็ตามนั้นครับเสียก็ไม่ใช่น้อยๆ <laughs> แต่ได้ดีหน่อยมันก็เออโอเคครับผมนิดๆหน่อยก็ยังดี นะจะบอกว่าวันพระไม่ได้มีหนเดียวจ้าเฮ้ยเข้าบ้านซูจิแถวสองโอ้โหไม่เข้าอีกเอ้า ดูทรงนี้วันนี้ถามว่านานๆมันจะแตกดอกใหญ่ทีนะ สังเกตดูก็ได้ครับนานๆคือมันจะแตกดอกใหญ่มา แตกดอกใหญ่มามาทีนึงอ่ะนานครั้งอ่ะเข้าใจใช่ไหมแบบเข้าใจ feel ใช่ปะ อืม ก็ลองดูไปแล้วกันดูเรื่อยๆฮะดูเรื่อยๆนะ มันจะออกไหม จริงๆเนี่ยอยากลุ้นเข้า free spin มากกว่าอยู่แล้วเพราะว่า เกมเกม Lucky Neko เนี่ยเข้า free spin ปุ๊บตัวแมวคูณเข้ามันสะใจที่สุด มันสะใจตรงตัวแมวคูณแมวสีทองมันเข้านี่แหละเห็นไหมเนี่ย มันจะคูณแบบอือหือลาภผลพลทวี <laughs> ครับ อ่าไม่เข้ามาล่อแล้วนะหนึ่งครั้งแล้วนะ มาล่อหนึ่งครั้งแล้วครับนะตอนนี้บวกไหมยังยังยังไม่ไปไหนครับกำไรยังยังไม่ถึงร้อยหนึ่งเลยด้วยซ้ำอ่ะ <laughs> ยังไม่ถึงกำไรด้วยมั้งยังขาดทุนอยู่หลักสิบบาทนะ ไม่เป็นไรครับผมไปเรื่อยนะค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่นะ แต่อีกสักพักเนี่ยต้อง ถ้าถ้าไม่ได้จริงๆเฮ้ยเฮ้ยหน่วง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 ดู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  ดูหน้าจอครับหน่วงหน่วงเห็นไหม อือหือแบบนี้ มีแววดีมีแววอร่อยแล้วบอกเลย เกมตกบักแบบนี้มีสิทธิ์ลุ้นอย่าบอกนะหน่วงและเข้าเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยนะบอกคอดอ่ะ หน่วงและเข้าแบบนี้คือหวานเจี๊ยบนะพี่เป็นลางดีนะจ๊ะอ้าวไม่เข้า ยังได้ลุ้นอยู่ ยังได้ลุ้นอยู่อีกหนึ่งครั้ง ยังได้ลุ้นอยู่อีกหนึ่งครั้งสำหรับโอ้ไม่เข้าแม่เอ้ย อะไรมันจะใจจืดใจร้ายใจดำอะไรกับเจมขนาดนั้นเล่า เออ คนเราเว้ยขอสักหน่อยเลยก็ไม่ได้เลยไงอุ้ย ดอกใหญ่นะสวยนะโอ้อีวายอยู่แถวไกลเหลือเกินครับ อืมเอามาไม่ต้องอุ้ยซูชิสวยงามพระราเป้จัดไปอุ้ยสิบสองบาทมันได้น้อยจังวะ วัดเลยได้ไหมอะขอเลยได้ไหมอะเบ็ดสิบบาทอะ หืม นะไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามนะครับเพราะการไปเป็นสิ่งไม่ดีนะแม่งใจกูมาแล้วจังหวะนี้ นะครับให้ดูพวกความสนุกความสุขความบันเทิงเขาพอนะครับเอสเจมันบ้านะอย่าทำตามนะครับผมไปคุยกันใน Twitter ดีกว่านะเออ เอ้ย เออมาอุ้ยคุณ สิสวยงามมาแล้วดอกใหญ่หนึ่งดอกสองร้อยสิบหก เอาดิ อืม เออมันต้องอย่างนี้หน่อยโอ้โหพอชื่นใจหน่อยมากำไรประมาณสองร้อยครับโดยประมาณแล้วตอนนี้ มาขอขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับขอให้มันขยับขึ้นเรื่อยถึงหนึ่งพันก่อนเอาจริงเอากำไรสักพันก็พอแล้วมั้งวันนี้ เอากำไรสักพันก็พอแล้วมั้งแม่จ๋าพี่สุมเจ้านะวันพระไม่ได้มีหนเดียวโยโอ้เชื่อมเดี๋ยวสองขอเอโอ้นั่นไงมาจริงๆก็สวยงามพระรามแปดแล้วส่งสามสี่นี่ไงมาตามค่าเลยครับยี่สิบหก เอาเรื่องพิเศษนี่มาโอ้โหตกโตเรื่องมาดอกนี้อ่ะคุณสองโอ้โหแล้วสิบทำไมไม่มาแถวสองก็จะช่ำๆเลยฮะ เออซูชิมาดิครับผมเดี๋ยวถามอืมเอมาใช่โอ้โหไม่ อุ้ยโห scatter ตัวเดียวตัวเดียวเข้าเลยนะตัวเดียวเข้าเลยนะมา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 อย่าลีลาเรียบร้อย ต้องงี้ สิบหมุนครับผมน้องแมวทองมาเลยจ้ากวักแมวกวัก มาสักที หมั่นไส้เลยโอ้โหนานนะแต่แต่ว่า เล่นไปประมาณเท่าไหร่ห้าหกนาทีสิบถึงสิบนาทียังไม่รู้นะโดยประมาณนะ ถือเข้าถือว่าเข้าได้จังหวะนะโอ้โหเล่นแต่ตัวคูณแล้วมันไม่มาล่ะ มีแต่ตัวคูณนะผมเพิ่งบวกหกบาทนะตอนนี้ <laughs> โอ้ยน่าจะเกลือนะดูแล้วอะ คูณสิบแต่คนไม่ออกเลยมันก็ไม่มีผลอะไรดิ สิบสี่ก็ช่างแต่เล่นไม่แตกเลยอะ เรียบร้อยเกลือไหมล่ะ <coughs> มาเจ็ดสิบบาทก็ได้อุ้ย สวยนะเคสวยงามเอามาได้ดอกสุดท้ายไม่เกลืออู้เจสวยงามพระราเปสิบได้ไหมขอสิบได้ไหม โอ้ย scatter ซ้อนนี่เอาดีโอ้โหแจกโชคใหญ่แบบซ้ำซ้อน แจกโชคใหญ่แบบโอ้โหซ้อนมาสองรอบโอ้โหนี่เกมที่สองที่ซ้อนในรอบอาทิตย์นะ เอาดิ เออสามสี่สามมันเลขดีด้วยครับผมเอ้า อืมซ้อนมาอีกสิหมุนอู้สาธุอย่าให้เกลือเลยนะ อย่าให้เกลือเลยนะสาธุแล้วถือว่าเจมขอได้ไหมเนี่ย กะว่าบวกรอบนี้จะหยุดเลยโอ้โหคูณเยอะด้วยจะแม่ยี่สิบสองอ้าวดิหกร้อยต่อจากนี้คือมหกรรมความอลังการเจมบอกแค่นี้ ต่อจากนี้ไปแปดหมุนนี้จะออกตัวไหนก็ช่างมันคูณยี่สิบสองแล้วความอลังการจะเกิดขึ้นนะบัดนี้คอยดูเลย อืมเห็นอนาคตซะแล้วคอยดูได้เลยครับ ความอลังการจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะความอลังการจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ฮะ เออเอาดิกดเลย <laughs> ช้าจังวะ คิดเงินมาเลยเออเลขสวยด้วยหกหกศูนย์เอาดิ ความอลังการจะเกิดขึ้นเนี่ยแปดหมุนนี่แหละครับเพราะคูณยี่สิบสองแล้วตอนนี้ยืนพื้นอะไรก็ได้ออกเล็กออกน้อยได้หมด ออกเล็กออกน้อยได้หมดมากินกับตัวคูณแค่นั้นคูณยี่สิบสี่แล้วจะแม่จ๋าออกเล็กออกน้อยได้หมดขอละอุ้ยอย่าเกลือได้ไหมขอสักโอ้ยยี่สิบหกแล้ว เร็วๆขอสักทีโอ้ยยี่สิบแปดและขอสักทีหนึ่งดอกหนึ่งดอกมาโอ้โหคุณเอ๋ยนี่จะไม่แจกเลยเหรอ โอ้โหตัวคูณโอ้โหดูความเกลือดิเอา โอ้จะให้แอดเจมว่ายังไงล่ะ โอ้โหพระเจ้าช่วยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะหยุดก่อนได้ไหมดูก่อนดิบวกเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย มาห้าบวกประมาณพันสองเอาจริงๆก็พอใจนะหรือเอาแค่นี้พอ เออบวกบางๆไปชื่นใจอยู่ นะครับดูทรงแล้วแบบแถมฟรีมาสิบหมุนแล้วแบบเกลือสนั่นหวั่นไหวอะเกลือเกลือเกลือไปแปดหมุนแล้วเพื่ออะไรวะแล้วแถมกูมาทำไมเนี่ย โอ้เจอแบบนี้ก็ปวดเฮดนะแต่ละมื้อแต่ละเดย์ครับผมเจอแบบนี้ นะแต่ก็ยังดีครับผมบวกได้ตามเป้าที่หวังไว้อยู่นะ อืมคือถ้าได้เยอะกว่านี้มันดีอยู่แล้วนะเอาจริงไม่กล้าไปต่อนะถ้ามาทรงเนี้ยรู้สึกว่าหลังๆแม่งเริ่มเกลือ นะครับบวกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็ถือว่าบวกบางๆดีอยู่แล้วแหละมากำขี้แล้วก็กำตดแหละค่อยว่ากันนะครับรอบต่อไปเกมอะไรคอมเมนต์กันมาได้หรือ inbox มาได้นะท่านผู้ชม พี่ๆซุนเจ้านะบอกให้เจมได้ครับนะเดี๋ยวเจอกันใน Twitter แล้วกัน โอเคไหมนะครับสำหรับวันนี้ไอ้เจมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม